แต่สำหรับหนูอะครั้งเดียวหนูก็รู้สึกแบบผิวเด้ง glow
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ ทนได้แน่นอน
กดสิวเจ็บกว่ามั้งคุณเมเม
ใช่ค่ะ
ชิลไหมคุณเมเมชิลไหม
ชิลมากค่ะ
โอ้
ไว้ใจต้อง drip ผิวเลยค่ะ
เรารู้จักกันตั้งแต่คลินิกหมอแนทมีแบบ
เกือบสาม ปีแล้วอะค่ะหมอ
ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วก็เครื่องมือคุณหมอได้มาตรฐานแน่นอน ถ้าหมอแนทว่าดีก็อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ เพราะว่านี่ no sponsor ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คือ คือเป็นคนที่ค่อนข้างคัดสรรแล้วก็อยู่กับหมอมาตั้ง สาม ปีแล้วนะคะ
โอ
ก็มาล้องดูได้ค่ะ นี่ no sponsor บอกเลยค่ะ โอ้เต็มใจรีวิวให้หมอ เพราะว่าเครื่องมือบางเครื่องมือของคุณหมอต้องบอกตรงๆว่าที่อื่นไม่มีจริง
โอ้ขอบคุณมาก
ๆ นะคะ
อืม
เพราะหนูก็สรรหาทั่วเหมือนกัน
หนูก็สรรหามาแล้ว
ใช่ ก็คือมาจบที่หมอ สาม ปีแล้วค่ะ อยากให้ลองมาดูจริงๆแล้วก็ตัวนี้คือไม่เจ็บเลย
โอ้ ขอบคุณมากเลย
คือเรามาจากตั้งแต่ตอนทำ Botox Cocktail แล้วก็หมอพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่
จนมาเจอเครื่องตัวนี้ ก็คือไม่เจ็บเลยอะจริงๆ เพราะเราเป็นคนขี้เจ็บมาก ขนาดเจาะเลือดเรายังจะเป็นลม แต่ที่นี่เจาะเลือดคือแบบไม่เจ็บเลยอะ
เจาะเลือดก็ต้องคัดนะ มีสอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ มีสอบนะคะ พนักงานกว่าจะได้หนึ่งคนหมอเนี่ยต้องสอบ พยาบาลจะเข้ามาอย่างเงี้ย ก็คือต้องสอบเจาะเลือด โอ้โห
แล้วกำลังจะไปญี่ปุ่นวันที่ หก ก็เลยว่าต้องใช้หน้าใช่
อ๋อจะไปญี่ปุ่น
ก็เลยแบบต้องต้องเร่งคอร์สนี้หน่อย
ถูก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 นะ
ผสมกับ advance อีกใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวเนาะ เอ
ใช่ค่ะ
อ